พิ้งกี้และแม่ยืนยันเป็นนักลงทุนไม่เคยชวนใครลงทุนแชร์ Forex 3D โดยในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การจำเลยในคดีหมายเลขดำที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ4เป็นโจทยื่นฟ้องนางเอกชื่อดังพิ้งกี้นางสาวสวิกาชัยเดชและนางสริญญาชัยเดชมารดารวมทั้งนายกิติเชษฐ์หรือสรายุทธชัยเดชพี่ชายของนักแสดงสาวพร้อมกับพวกรวม 24 คนเป็นจำเลยกรณีฉ้อโกงประชาชนคดีแชร์ Forex 3D มูลค่าความเสียหายหลายพันล้านบาทโดยศาลระบุว่าอัยการแบ่งบัญชีรายชื่อเพื่อนัดสืบพยานออกเป็น 6 กลุ่มประกอบไปด้วยกลุ่มผู้กล่าวหาพยานผู้ใกล้ชิดและเกี่ยวข้องกับบริษัทกลุ่มผู้เสียหายพยานที่รับจ้างเปิดบัญชีและพยานในกลุ่มเจ้าหน้าที่จำนวน 122 ปากและแบ่งเป็นใช้เวลาในการสืบพยานรวม 30 นัดโดยในส่วนของทนายความพิ้งกี้และแม่ได้แถลงว่าจำเลยทั้งสองคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการไม่เคยมีการชักชวนหรือแนะนำให้ใครมาลงทุนร่วมกันยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนที่ได้รับเงินจากจำเลยที่ 2 และ 3 เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนเท่านั้นไม่เคยได้รับผลประโยชน์ผิดแปลกแตกต่างจากปกติหรือได้รับผลตอบแทนจากคำแนะนำในการเชิญชวนผู้อื่นนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าพิ้งกี้กับแม่ซึ่งอยู่ในชุดนักโทษได้เดินเข้ามาภายในศาลโดยพิ้งกี้ผมสั้นมีสีหน้าที่เรียบเฉยสู้ผอมลงเล็กน้อยส่วนแม่ของพิ้งกี้ก็ได้สวมกอดกับลูกชายและขยับมานั่งใกล้กับลูกชายเพื่อพูดคุยกัน